ความเชื่อที่เจ็ดนะคะ กินเนื้อสัตว์เท่าไหร่ก็ได้ไม่อ้วนนะคะ ถามว่าจริงไหม ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปในร่างกายเราเลือกที่จะใช้พลังงานจากอาหารที่เรากินไม่เหมือนกัน อันแรกเขาอาจจะเลือกในส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเลือกในส่วนที่มันเป็นไขมันมาใช้ ส่วนที่เป็นโปรตีนโดยทั่วไปเวลาที่เรากินเข้าไป ถ้าร่างกายไม่ได้ขาดอาหารเนี่ย โปรตีนจะไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นพลังงาน โปรตีนจะเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรากินโปรตีนเข้าไปเนี่ยร่างกายจะเลือกที่จะเก็บก่อน ถามว่าถ้างั้นกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อ้วนจริงหรือเปล่า ไม่จริงอะค่ะ จริงๆโปรตีนเองก็ให้พลังงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากินโปรตีนแล้วมันมีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อโปรตีนเนี่ยยกตัวอย่างนะคะ ระหว่างกินหมูสามชั้นกับหมูสันในใช่ไหมคะ ต่อให้ก้อนเท่ากันน่ะ หมูสันในอ่ะก็จะมีแคลอรี่ที่ต่ำกว่า เพราะว่าไขมันมันน้อยกว่าเนาะ ทีนี้พอเวลาที่เรากินเข้าไปในร่างกาย ถ้าเรากินเยอะๆ กินแบบโหเราไม่กลัวเรื่องอ้วนอย่างเงี้ย เราแบบจะกินเท่าไหร่ก็ได้ อันแรกที่ต้องรู้ก่อนก็คือกินโปรตีนจะอิ่มกว่ากินอาหารชนิดอื่น ในปริมาณที่เท่ากัน อันที่สองก็คือถ้ากินเยอะเกินไปมีอันตรายกับร่างกายไหม เหมือนที่บอกค่ะ ร่างกายจะไม่เก็บโปรตีนไว้ ดังนั้นโปรตีนที่กินแล้วเยอะเกินไป ร่างกายจะต้องเอาไปทิ้งเอาไปทำลาย เพราะฉะนั้นอวัยวะที่มีหน้าที่คอยจัดการเอาโปรตีนออกจากร่างกายก็คือไต กินเยอะไปก็จะทำให้ไตเราทำงานหนักขึ้น อันที่สามถามว่ามันทำให้ไม่อ้วนจริงหรือเปล่า บอกแค่ว่าร่างกายอ่ะเลือกที่จะใช้ส่วนอื่นก่อนที่จะเป็นโปรตีน แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วร่างกายก็จะเอาโปรตีนมาใช้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถามว่ากินแล้วอ้วนไหม ตอบว่ามีโอกาสที่จะอ้วนได้ แล้วที่สำคัญคือกินเยอะเกินไปก็อาจจะทำร้ายหรือว่าทำให้ไตเราเนี่ยทำงานหนักขึ้นค่ะ
พบกับรายการ Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit ดำเนินรายการโดยหมอเอ๋ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรุณีวรรณ วโรดมวิจิตร